สวัสดีครับ ผมนาย Tanawat Hatchavanich นะครับรหัส ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหก นะครับ วันนี้จะมาทำ ข้อต่อเบาะนะครับ เริ่มมาจากโปรแกรม SolidWorks นะครับ Sketch นะครับ Front Plane นะครับ เราสร้างวงกลมครับ รัศมี แปดนะครับ หลังจากนั้นเราก็สร้างสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กำหนดให้ขนาดของสี่เหลี่ยมเท่ากับห้านะครับ ระยะข้างบนนะครับ แล้วเราก็ทิมออกครับ เมื่อทิมเสร็จแล้วเราก็ลบสี่เหลี่ยมทิ้ง ลบสี่เหลี่ยมทิ้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ extrude นะครับ เอาความหนาเท่ากับหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ก็ extrude ไปสิบสี่ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาสเก็ตต่อครับ สเก็ตนะครับเลือกมาที่ plane นี้นะครับ สร้างเส้นขึ้นมานะครับ เป็นรูปที่เราต้องการนะครับ สองฝั่งเลย จากนั้นเราก็กำหนด ว่าให้สองเส้นนี้นะครับ มีขนาดเท่ากันนะครับ สองเส้นนี้ก็ต้องมีขนาดเท่ากันด้วย แล้วก็สองเส้นนี้ก็เท่ากัน เราก็จะมากำหนดขนาดกัน เลือกมาที่เส้นนี้นะครับ ความสูงของเส้นนี้คือสิบห้านะครับ แล้วก็ เส้นนี้คือห้า อ่า แล้วก็มา extrude ครับ สองหน้านะครับ แล้วก็เอาติน เอาตินฟีเจอร์ออกนะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในนะครับ เอาความหนาเท่ากับสิบสี่นะครับ ตอนนี้เราจะได้ข้อต่อเบาะแล้วครับ ตอนนี้เราจะมาต้องมาลบคมกันนะครับ เลือกมาที่ fillet นะครับ แล้วก็ full round fillet นะครับ เลือกไปทีละหน้านะครับ อ่าเราจะได้รูปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำอีกข้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเจาะรูนะครับ โฮวิสานะครับ ในการเจาะทะลุ เจาะทะลุนะครับ เลือกมาที่ คอนออนะครับ position คือรูนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ ขนาด ชิ้นงานของเรานะครับ เราก็ตอนนี้เราก็จะมาลบคมนะครับ ฟิลเลตธรรมดานะครับ รัศมีเท่ากับหนึ่งเพื่อความสวยงาม ก็เลือกไปครับว่าเราจะเอาตรงไหนบ้างครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ นี่คือชิ้นงานของเรานะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ขอบคุณครับ